โย่สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันใน map Zombie Survival ฮะ ก็เป็น น่าจะป้องกันฐาน แล้วมุมมองก็มีอยู่แค่นี้ด้วย ใช่ ยิงฮะ เว็บๆไป ก็เมื่อกี้ก็ถึง wave ที่ 40 กว่าก็ กำจัดไม่ทัน ติดเชื้อตายหมด <laughs> ซึ่ง คนไม่ตายนะแต่ติดเชื้อตาย ก็มันมีเวลาแบบจำกัดไงประมาณนี้ เว็บ2เรา มาเลย ซึ่งอันนี้จะเป็นแบบห้าง แบบห้าง นี่มันจะมีบอกด้วยว่า เนี่ย มันจะมีซอมบี้มุมนี้นะ อะไรประมาณเนี้ย แล้ว ปืนเราก็กัดด้วยนะ ซึ่งเอาปืนนี้ยิงกันก่อนก็ได้ กระสุนเรามีน้อย แต่ส่วนไอ้ปืนเนี้ยกระสุน Infinity นี่คือทางเข้าใช่ไหมที่มันเข้ามาได้ เดี๋ยวดูซิว่า มันเข้ามาตรงไหนได้บ้าง อันนี้ประตู E มันเข้าได้ปะ นี่เรายิงจากด้านล่างได้ไหมเอ้ยก็ด้านบนได้ไหมลงไปด้านล่าง น่าจะได้แหละ นี่ ซอมบี้จะมาเร็วเอ้ย ซอมบี้เร็วจะมาเลยช่างมันเถอะ <laughs> แบบซอมบี้ที่วิ่งเร็วมันจะมา ในไม่ช้าอะไรประมาณนี้มั้ย โทษทีละกันนะ ไม่รู้เรื่อง อ่านไม่ออก ไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> ปังปังปัง ยิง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 ถึงไหมเนี่ย ไม่น่าจะถึงนะ น่าจะสุดอยู่แค่ขอบจอนี่แหละมั้ง ซอมบี้จ้า อ๋ออันนั้นน่าจะเป็น sniper มั้งนะ วิฟไปเลย แล้วซอมบี้อยู่ไหนก่อน อ๋อเราเล่าต่อไป ว้า ยิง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  ดักยิงอะ <laughs> เอาดิ เอาดิ มาเลย ก็คือ เวลาซอมบี้มันใกล้ตายมันก็จะกลายเป็นแบบ ซอมบี้ที่ อัปเกรดขึ้นแบบ ยังไงอะวิวัฒนาการ ซอมบี้มันจะวิวัฒนาการ ซึ่งตรงนี้เก็บกระสุนได้นิดนึง เก็บอีก นั่นแหละ เว็บ6แล้ว ปัง ต่อกันได้นัดละ12ขอใช้ปืนพกก่อนแล้วกันฮะ นัดละ17ไม่ได้ต่างอะไรกันมากหรอกมั้ง แถมไม่อยากกระสุนอีก อ่ะขอเก็บแล้วกัน ไม่ให้เว้ย <laughs> โอ้ยนี่แกตลิง เอามาอยากได้ เก็บตังค์ซื้อฮะแกตลิง ขอดูอาวุธปืนนี่ minigun ส่วนอยากได้ก็จะเอาลูกซองละมั้งฮะ ปืนแรง sniper บ้างลูกซองบ้าง ขอเก็บตังค์ให้ถึงแบบ ยังไงอะ ไอ้ตรงนี้2,500เนี่ย แต่ อาจจะเก็บตังค์ไอ้เอาตัวนี้ก่อน 1,700 1,700 1,700ใช่ละมั้ง โอเคเก็บเอา1,700ก่อนแล้วกัน ไม่ได้พูดนะไม่ได้เล่นว้าว หมุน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 จับปืนแล้วหมุนหมุนยิง อ๋อแกตลิง ล้วนๆเลย ไม่ได้ตังค์เนี่ย ยิง โอ้โหข้างล่างนี่เต็มเลย โอเค แล้วส่วนตรงนี้น่าจะเป็นที่อัปเกรด ซึ่ง เราเพิ่งเข้ามาใหม่ ใช่เราเพิ่งเข้ามาใหม่เพราะงั้น มันก็เลยแบบว่า ให้เราอัพใหม่ ก็คือถ้าเล่นใหม่ก็คืออัพใหม่ฮะ แต่ไอ้ปืนเนี่ยซื้อแล้วซื้อเลย ใช่ ว้ายิงไป damage บวกมาแค่1เองนะ ซอมบี้นะขุดเหมือนระเบิดไหมเนี่ย ระเบิด อะดี ได้นะทนได้ <laughs> โดนไปนิดนึง โอเค รอเว็บต่อไป เว็บ10แล้วยิง กดมันรัวๆแบบ กระสุนแบบไม่ต้อง reload อะ ยังเอาอ่ะ แบบ magazine ยาวเป็นแบบ ยาวฮารุดินอะ ขอใช้ปืนนี้แล้วกันไม่ไหวแล้ว เอ้ยมันจนมุมแล้วเพื่อน เอาโอ้โหตาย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  เกือบไม่รอด แล้วได้ตังค์เยอะไหมอะ ได้มานิดนึงอะ ไม่มากไม่มาก นี่จบแล้ว มันเก็บแล้วมันได้ไหมไม่ได้มันจะเป็นปืนแบบ พวก snipe พวกปืนแบบ ระเบิดเนี่ย special เนี่ย พวก บาซูก้า RPG มีไดนาไมต์ด้วย ปืนอะไรไม่รู้ รัวฮะยิงรัว เข้าออก ถ้าเกมใหม่มันก็จะเติมกระสุนให้ ซื้อก็ซื้อได้อยู่ข้างล่าง ซึ่ง เปลี่ยนแบบ มันจะเปลืองไอ้พวกไอ้นี่ไง IPTS น่ะ มันเปลืองเราไปอัปเกรดดีกว่ากระสุนแล้วเก็บเอา ยิง ไอ้ตัวสีฟ้านี่มันถึกจัง ช่วยหน่อยโอ้โหโดนเตะไปเลยเลือดก็ไม่เพิ่มเลยนะเนี่ย เก็บกระสุนแล้วลงไปอัปเกรดบ้างได้เราอ่ะ มันจะมี speed ใช่ไหมเดี๋ยวอัพค่อยๆอัพทีละอันแล้วกันฮะส่วน lucky นี่ไม่ต้องก็ได้มั้ยเปลือง speed โอเค ตรงนี้ มา น่าจะเป็น speed ในการยิงแล้วนะ โอ้เยอะดูเนาะ แล้วเราไม่ไหวแล้วเนี่ย ลูกซองไป ขึ้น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  มานี่หน่อยมานี่หน่อยโอเคมีคนยิงแล้วมีคนรับแล้ว โอ้สามีกีตาร์ ถ้าดนตรีอะเราอะ ยิงกระสุนเล่นนะ เยอะมากเลยไง เก็บฮะกระสุนมีน้อยๆอยู่ รออะไรล่ะ เราไม่พอจะอัปเกรดอะ รอเว็บต่อไปแล้วกันแล้ว อยู่ข้างบนแล้วกัน ช่วยกันยิงนะเพื่อน คนละยิงน้อยๆอยู่ มันจะระเบิดเพื่อนถอยถอย ถอยได้ถอยเพื่อนถอย มาแล้วย่า อย่าร้องซิ <laughs> ยิงทางนี้ยังโอ้นั่นมัน summoner เป็นแบบ Lich อะไรเงี้ย น่าจะเป็นซอมบี้แบบ summon ละมั้งแต่แบบ น่าจะเรียกว่า Lich ก็ได้มั้ง นี่ไง เติมกระสุน หรือมันเปลืองไอ้ตังไอ้ตรงนี้ หรือไอ้ตรงนี้วะ ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ไม่เป็นไร อย่าไปรู้เลย อย่าไปกดเลย มาอัปเกรดนี่ดีกว่า power นี่ อ๋อ อ๋อ นี่ไงมัน เดี๋ยวนะ มันกดอะไรนะ ไม่ช่างมันเนี่ย เก็บกระสุนออกมา ข้างหลังมาเพื่อน แล้วเรายิงหลังให้ ไม่ไหวแล้วเพื่อน ข้างหลังก็ไม่ไหวแล้วเพื่อน ปืนเรามัน damage มันแบบง่อยเหลือเกิน เก็บกระสุนแล้วกัน เพื่อนเก็บบ้าง ไม่เอาเพื่อน เราเอาเองกัน เนี่ย ขอไปอัพก่อนแล้วกันนะครับ speed อ๋อ นี่ ไอเพิ่ม speed การยิงอะแบบกดกระสุน fire rate fire rate ไม่รู้แหละอะไรไงช่างมันเนี่ย wave 15แล้วว้าย ยิงแบบรัวนึกว่าจะวิ่งเร็วไอ้ speed อ่านดูอีกทีอ๋อมัน status มัน บอกว่าเพิ่มเนี่ยอยู่ข้างล่าง เอฟเฟกต์หรือเรียกว่า buff เรียกว่า buff ได้ปะ ได้ไหมเพื่อนยิงแล้วถอยยิงแล้วถอยปืนหมดละ เปลี่ยนปืนละกัน ถ้าปืนนี้ก็ได้นะปืนพกนี่มันจะดีอยู่เนี่ยแรงด้วย ใช้เป็นพกได้ ไม่เปลี่ยนกระสุนด้วย และไม่ต้องเก็บด้วยนะ โอ้เพื่อนยิงลูกซอง ใจเย็นใจเย็นเพื่อนล่วงเพื่อนล่วง นิ่งๆเข้าไว้ โต้ให้กระสุนฮะที่เหลือในเอาละกัน เอ้ย เก็บไม่ได้เหรอ เก็บเอง เก็บไม่ได้ก็เก็บเอง แค่นั้นแหละ รอเลย รอเวฟต่อไป ว้าว มันมาแล้ว แม็ก16มันมาแล้ว เอาเพื่อนสองคนเราจะไหวไหมสามอะ อ่าเป็นคู่ด้วยนะเป็นคู่ด้วยนะ อ๋ออันนี้ โอ้ย ปิง เอ้ย เดี๋ยวเน็ตกลับมาก่อนกลับมาก่อน